เอาสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ลากา เอฟ ซี ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวรถไถซิ่งครับ กราบสวัสดีไปยังแฟนเพจบ่าวรถไถกันล้านครับผม เอาคลิปนี้ อยู่กับเจ้าไทยเส็งยนต์การเกษตรครับ ซุปเปอร์มดจอมพลังครับผม เอา ตัวเล็กสเปคแรง โอ้ย บั้นท้าย โอ้เจอเขาล่มครับ เครื่อง เจ วัน สองร้อยห้าสิบแรงม้า วสันวานี่ครับ ตัวเดินนี่เป็นซีเมนที่เผาใหญ่ โอ้ จืดแห้งครับ โอ้เหลื่อมยุบๆพี่น้องเลยเอา ระบบ มอเตอร์ปั่น ปากเกียวนี่ครับ ปากเกียวสามเมตรได้รุ่นนี้นะครับโอ้ขั้นหน่อยๆแต่ว่าปากเกียวดี สุดยอดครับ แต่ว่าก็ ขั้นหน่อยแต่ซื้อมันซื้อได้ครับแต่ว่าโตจริงกันใหญ่อยู่นะครับ ตู้ที่เป็นห้าฟุตแปดครับผมนี่ครับ ถังอุ้มนี่สองตันสาม โอ้ถือว่าใหญ่พอสมควรนะครับ พอทรงเขานี่ก็ร้อยแปดสิบองศานี่ครับ ลักษณะ ก็ สามารถ เบี่ยงมาด้านหลังได้เลย สบายครับ